สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Miw Gaming นะผมอยู่ในเกม Modern Warship นะครับ เกม Modern Warship เนี่ยผมอยู่วันนี้ผมจะมารีวิวเรือลำใหม่นะผมเรือ CN Type 203 kylin นะผมนะครับ kylin ตรงนี้เลยนะครับส่วนอาวุธก็ประมาณนี้ผมที่ผมติดเนี่ยอาวุธ ผมจะลองติดเป็น YJ18B นะผม แล้วก็ U8 ของจีนโมนา Type 079E แล้วก็เกนเชอร์จีนนะผม แล้วก็ปืน auto gun ไทฝุ่นนะผม บอกว่าแรงมาก แล้วก็ peak สุดคือ AA ล็อกนะผม HQ 9B แล้วก็ Type 2030นะผม AA Rank นะผม มาครับเดี๋ยวเราไปดูค่า status ของมันกันเลยผมว่าค่า status ของลำนี้จะประมาณไหนครับผมไปเนี่ยผมความแข็งแรง 373,100 นะผม ส่วนความเร็วก็ 26.3 นอตนะผม ความคล่องแคล่ว 12.4 นะผม ถือว่าคล่องนะ คล่องเลย ส่วนเรดาร์ 12.8 กิโลเมตรนะผม เรดาร์ของลำนี้ ส่วนโซน่า 1.36 กิโลเมตรนะผม ก็เหมือนเรือทั่วไปนะผม เรดาร์ประมาณนี้ ส่วนอาวุธเนี่ยผมที่ผมติดมีประมาณนี้เลย เนี่ย U8 นะผม ส่วนอันนี้ปืนกลหลักนะเอ้ยไม่ใช่ปืนกลดิ ปืนรอง นะ<laughs> ผม ปืนรองของลำนี้ก็ damage 2,470 นะผมนะ damage ลูกละ 2,470 นะผม แต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันยิงออกไปกี่ลูกนะ ประมาณนั้น ส่วนระยะยิงก็ 10.4 กิโลเมตรนะผม ส่วน reload คือ reload ไวนะ 2.45 วิ ก็คือเกือบ 2.50 วินะผม ก็คือไวอยู่นะ เรียกว่าสแปมได้เลย ส่วนโมนานี่ไม่เอาอันนี้เรารู้แล้ว นะ <laughs> ผมเนี่ยมาต่อไปอันนี้ต่อเลยผม แต่จรวดล็อกของลำนี้จรวดไฟเครื่องบินกับจรวดได้ดีนะผมไฟได้ไฟทั้งสองอย่างได้ดีเลยนะผม ส่วนความเสียหายของอันนี้คือแรงกว่า S400 นะผมบอกว่าแรงมาก 2,762.5 หน่วยนะผม ลูกละนะครับ ลูกละ 2,762.5 บอกว่าแรงมาก S400 แค่ 2,115.5 ถือว่าแรงหลายร้อยอยู่นะ แรงมากเลย ส่วนความเอ้ยส่วนพิสัยการยิงนะผม 3.9 กิโลเมตรนะผม ก็คือตีเป็น 4 กิโลนะครับ ส่วนเวลาโหลดก็ 3.15 วินะผมถือว่าโหลดไวนะ แค่ 3 วิเองนะครับผม ส่วนปืนกลนี้เรารู้แล้วนะผม ปืนกลที่แรงสุดของจีน เนี่ยปืนกลรัว โอเคผมมาเดี๋ยวเรามาไปเล่นออนไลน์ผมว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะผมส่วนนี้ผมติดลายเติมมาด้วยครับ <laughs> ลายแบบไม่หมดนะไม่รู้เรียกถูกป่ะนะหรือลายอะไรวะด่วนการเผาไหม้เขาพีนะผม มาติดด้วยครับว่ามันจะล่อคนไปแค่ไหนกันเชียวไปเล่นกันเลยครับ let's go ผมมาครับ เกมแรกนะผมไปสปอตก่อนเลยฟรีมันฟรีแล้วมั้ง Enterprise 04นี่04ว่ะบอทโคบอทโอ้โหบอทหมดเลย ดูที่มันมีนิวแฮมเชียร์ด้วย ฟิวอยู่อย่างเงี้ยเห็นแล้ว น่าเล่นมากเลย ขอลองยิงก่อนได้ไหม
Товарищ командир, обнаружена надводная цель.
นี่ยิงไปก่อนยิงไปก่อน damage เท่าไหร่เดือนหนึ่งอ้าวเจอ04ไป เล่นเลยแล้วกัน ผมสแปมได้รัวๆครับผมปืนนี้ โคตรรัวบอกเลยรัวมาก reload แค่2วิ รัวจัด สแปมไปเรื่อย นะครับสายสแปมนะผมเรือลำนี้ เรียบร้อยฮะแตก นะครับสแปมไปเรื่อย นี่ไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบสแปมไปได้เรื่อยๆ ไม่ครับผมไป ยิงไปเรื่อย เรียบร้อย เนี่ยผมแป๊บเดียว damage 800,000แล้วผมโหสแปมได้แบบชิวๆเลย เอาใครเล็งลำวะ โอ้โหลายล่อด้วยลายมังกรจีนบ่ดิ เอาไปแล้วกัน เนี่ยคล่องตัวแล้วผมลำนี้คล่องมาก เดี๋ยวหลบไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มันเอาวะมันเอาวะเฮ้ย มันเอาวะ มันเอาวะ ไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การแล้วอันนี้ต้องเอา
Командир дивизиона живучести докладывает. Повреждение корабля 30%. Дифферент и крен выше пределов.
เฮ้ยมันตายยากตายเย็นจังวะเนี่ย เอ้ย บักเลือดไปเนี่ย อะไรจะตายขนาดนั้นนะ
Трюмная группа к ремонтным работам приступает.
ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าบักเลือดแน่เลย โห ตายยากตายเย็นมาก
На радаре пуск ракеты курсом на нас. Цель 3, 4, 0.
เฮ้ย ไอ้ kylin อันหลังอะไม่ตายเลยอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย บักเลือดชัวร์ลำอย่างเงี้ย โอ้โห ดูดิ ไม่ตายเลย ผมยิงไปล้านห้า โอ้โห มาต่อผม ตาเมื่อกี้เซ็งมาก ยิง kylin ไม่ตายเฉย โอ้โห โอ้ นิวแฮมเชียร์แกมา นาคิมอสมาเกลฟอร์ดฟกอยทูนันเอพอริโอ โอ้โห ทีมเรามีแต่เรือตึงๆ เจอละ หมดนาคิมอฟ จงจองโจ จิงโจ้ <laughs> ยังไง
Товарищ командир, обнаружена надводная цель.
อุ้ย งานเข้าตรงนี้มีเหมือนกัน โอ้โห เอ๊ะ ไอ้นี่โผล่มา เอาเลยแล้วกันไป โห แฮมเชียมเห็นว่ะ คุณนิวเคลียร์ซะด้วย อ้าว ปืนนอฟก้า มาทำไมตรงนี้เพื่อน มาหาตำรวจเหรอ มาหาตำรวจใช่ไหม โอ้ ยิงสวนเลย ยิงสวนว่ะ ยิงสวนว่ะ แล้วผม เอ เราแรง เครื่องบินมาล่วงหมดอะตอนนี้ รอเลย รอเลย ใครจะโผล่มา สวย เอาไปกิน เอาไปกิน เอาไปกินฟ้า มาไปตรงนี้ มีใครอ้อมหลังเราเนี่ยไม่มี ตอนนี้ข้างหน้าผมมา 3-4 ลำเลยยังลงไม่ได้สักลำเลย แอบไปหลังเกาะเต็มเลย เอาโพงี้ เอาไปสิรออะไรอะ รออะไรอะไปสิ
Эхо с четким металлическим оттенком. Угловая протяженность 6 градусов.
เพื่อนช่วยยิงหน่อยสวย น่ะช่วยยิงหน่อย นั่นแหละสแปมไปเรื่อยๆยิงไม่ยั้งอัดไม่เหลือ <laughs>
На радаре пуск ракеты курсом на нас. Пеленг 3-4-0.
ไปสแปมสแปม
Трюмная группа к ремонтным работам приступает.
โหยิงจนแกนเชอร์หมดครับผมคิดดูดิ <laughs> ไปฟีวีเป็นไงจะรอฟอร์ด ยังไงแฮมเชียร์ เพื่อนนายตามมาละ แฮมเชียร์ไปดิ เอ้ยนิวเคลียร์สิ เรียบร้อยฮะ โอ้โหไม่ได้สักคิว ไม่ได้ละฝ่าย damage โหเกมนี้เจอแฮมเชียร์3เกมแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยทีมเรามีฮีโร่ว่ะ096 กวาชคอฟ1 ฟีวีอะไรวะ เอ็นเตอร์ไพรส์ โหล้วงก่อน
Угловая протяженность 16 градусов. Самый полный ход.
มีเพื่อนโดนลุมระยำแล้วตัวนี้ ก็คอพอดี
Стоп, обе машины.
พอดี
Средний вперед. Товарищ командир, изделие вышло. БЧ-2, артиллерия, ТОВ. Готовность выполнена. Боевые нормы остаточные на месте.
ไม่ได้คิวอีกอะ ซิลอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยไปส่ง โอเคใช่อยู่ฝั่งนู้น แป๊บนึงอย่าอ้อมไป นี่ผมเอโคตรแรงอะ แถมเร็วด้วย ไป กะระยะเอาแรงลมกี่องศา เอาโดนเฉย อ้าวเจอแล้วสวัสดีเอเตอร์ไพรส์ สวัสดีเพื่อน นั่นแหละยิงเข้าไปไม่เหลือ โหเลยจัด สวยได้คิวมาทีหนึ่ง โอ้ไม่โดนว่ะ
Товарищ командир, изделие вышло. БЧ-2, приготовить к стрельбе главный ракетный комплекс. Готовность есть. Стоп, обе машины. Залповую систему ТОВ. БЧ-2, артиллерия ТОВ. Готовность выполнена.
ไม่เข้าเลย
БЧ-2, орудие ТОВ. ТОВ выполнена!
ลอยฮะนิวเคลียร์ปิดจ็อบ
Принять целеуказания с вертолета и спутников. Бомбомет, ТОВ. Стоп, обе машины.
แรงจัด เอาละผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเรือลำนี้นะผม CN Type 203 kylin นะผมเรือลำนี้ เพราะว่าแรงผมดีมากเลยสำหรับผมนะ เป็นเรือที่สายสแปมนะผมดูจากอาวุธก็รู้ครับมีปืนกลข้างๆด้วยสแปมได้รัวๆเลย นะครับผม cooldown แค่2วิเอง นะผมสวยมากลำนี้ ถ้าใครชอบก็ไปจัดกันได้ผมอยู่ใน Battle Pass ที่เวล40นะผมนี่ของฟรี นะผมของฟรีที่มีคุณภาพนะครับ <laughs> เฮ้ยผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะผมคลิปดีๆอย่างเงี้ยครับผมในแบบเล่นเรือใหม่ๆนะครับ โอเคผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ